ถามว่าผมคิดว่าเดอลิกต์ได้อะไรจากการอยู่ยูเว่มา ผมว่าเดอลิกต์ได้เกมรับที่แน่นขึ้นแน่นอน ได้ความนิ่งแล้วก็ประสบการณ์เยอะมาก เพราะว่ามึงเป็นกองหลังที่อิตาลีแล้วเล่นกับยูเว่อะมึงพลาดอะไรนิดเดียวนี่คือมึงโดนเตะแน่นอน แล้วมันโดนเหมือนปลูกฝังมาดีแล้วอะจากตอนแรกที่เป็นเหมือนเพชรที่ยังไม่ได้ถูกเจียระไนตอนนี้มันถูกเจียระไนกำลังสวยแล้วนะครับย้ายไปบาเยิร์นตอนนี้ ผมว่าเกมสไตล์ของบุนเดสลีกากับสไตล์ของบาเยิร์นเหมาะสมกับเดอลิกต์มาก เพราะว่ามันทำให้เดอลิกต์เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปสูงมากขึ้น มีโอกาสที่จะขึ้นไปช่วยทำประตูในบางจังหวะมากกว่า แล้วผมว่าการที่บาเยิร์นได้เดอลิกต์ไปคู่กับลูก้าเอร์นันเดสเนี่ยผมว่ามันเป็น center pairing ที่ดีมากนะครับฤดูกาลที่แล้วลูคัสเอร์นันเดสเนี่ยเล่นดีมากนะครับฤดูกาลที่แล้วเดอลิกต์เล่นดีมาก พอมาอยู่กับบาเยิร์นเสร็จปั๊บเนี่ยแมตช์แรกผมดูเจอ ดี ซี United เนี่ยมันไม่ได้เป็นแมตช์อะไรสำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ผมรู้ว่าการเล่นของเดอลิกต์ในแมตช์แรกนะ มันเล่นเหมือนว่ามันไม่ได้เพิ่งย้ายมาเลย ผมรู้สึกว่ามันแบบแค่ลงมาเล่นนี่คือแบบเออการตัดบอลการยืนความนิ่งมันโอเคมาก ผมว่าในอนาคตเป็นผู้นำของเกมรับบาเยิร์นได้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะคิดยังไง แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆ ผมว่าเดอลิกต์น่าจะเป็นกองหลังที่ดีที่สุดของบาเยิร์นในยุคนี้นะครับ